คุณลุงคนนี้ทำในสิ่งที่เขาต้องเสียใจ เขาเป็นช่างไม้ฝีมือยอดเยี่ยม ทำงานสร้างบ้านมาทั้งชีวิต ผลงานของเขาทั้งแข็งแรงและงดงาม วันหนึ่งเขาตัดสินใจเกษียณเพื่อใช้เวลาที่เหลือกับครอบครัว แม้เจ้านายจะรู้สึกเสียดายที่ช่างฝีมือดีจะจากไป แต่ก็เข้าใจและยอมรับพร้อมขอร้องว่า ก่อนที่ลุงจะออก ผมอยากให้ลุงสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่ง มันจะเป็นงานสุดท้ายของลุง คุณลุงตอบตกลง ทั้งๆที่รู้สึกเหนื่อยและไม่มีใจอยากทำงานนี้แล้ว เขาเลยทำงานสุดท้ายของเขาแบบขอไปทีไม่ตั้งใจเหมือนที่ผ่านมา เมื่อคุณลุงสร้างบ้านเสร็จ เจ้านายยื่นกุญแจบ้านให้เขา พร้อมบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของขวัญเพื่อตอบแทนความทุ่มเทที่ลุงมีให้ผมมาตลอดครับ ลุงอึ้งและรู้สึกเสียใจว่า ถ้ารู้ว่ากำลังสร้างบ้านของตัวเอง คงจะทำให้ดีกว่านี้ ทุกการกระทำของเราในวันนี้ คือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่าน ไม่ช้าก็เร็ว มันจะงอกงามและส่งผลกลับมาหาเรา จงตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพราะทุกการกระทำในวันนี้จะกลายเป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับตัวคุณในอนาคต